สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องคุณนายขายฟอร์ดอีกแล้วค่ะ สวัสดีปีใหม่สากลนะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่จีนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับอ้อมเช่นเคยค่ะ ให้เข้ากับช่วงเทศกาลนะคะตรุษจีนนี้ค่ะ ตอนนี้อ้อมอยู่กับรถรุ่น XLT นะคะ สีแดงนะคะ วันนี้ค่ะมาพร้อมกับชุดแต่ง F150 ค่ะ แล้วก็มีฟังก์ชันนะคะที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้จัดเต็มมากๆนะคะ พร้อมลุยแล้วก็พร้อมเดินทางไปที่จังหวัดอุบลราชธานีเลยค่ะ และวันนี้ค่ะอ้อมก็จะพาทุกคนนะคะ มาชมว่าชุดแต่งคันนี้นะคะ จะดูยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมชุดแต่งกันเลยค่ะค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ด้านหน้าของรถคันนี้กันแล้วค่ะ ซึ่งด้านหน้าของคันนี้นะคะ ก็แน่นอนค่ะต้องทำการแปลงนะคะโฉมให้กับเขาให้เขาเนี่ยหล่ออย่างเต็มรูปแบบนะคะ ก็สำหรับคันนี้ค่ะ ได้เปลี่ยนกันชนหน้านะคะ เป็นชุด F150 นะคะ และที่สำคัญค่ะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้านะคะ อันนี้จะมาพร้อมกับกระจังหน้า Mustang แบบใหม่นะคะ ซึ่งจะมีคลิปสีแดงมาให้แบบนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะคะ ก็จะเป็นรูปม้าโครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีไฟ LED มาให้นะคะ ทั้ง 3 จุดเลยนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็จะเป็นไฟตัว C ให้นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็กันแคร้งด้านล่างก็จะทำเป็นสีบรอนซ์นะคะ ตัดกันกับสีดำด้านค่ะ ก็จะดูสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงค่ะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเพิ่มเติมเป็นสกู๊ปนะคะ ทรงใหญ่ค่ะ เป็นรูปม้านะคะ สีทูโทนค่ะ นี่สวยมากค่ะ ไฮไลท์ค่ะของคันนี้นะคะ ก็คือไฟหน้า Mustang นะคะ ซึ่งไฟหน้าตัวนี้นะคะคือจัดเต็มมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นไฟแบบครบชุดเลยนะคะ มาทั้งไฟ daylight นะคะ แล้วก็3ใบพัดแบบนี้ แล้วก็วงแหวนค่ะ แล้วก็ไฟตากลมนะคะที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีสีแดงสีน้ำเงินให้เลือกได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของลูกค้าเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของครอบนะคะ ก็จะเพิ่มสำหรับครอบไฟหน้าให้ด้วยค่ะ เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ สำหรับด้านข้างคันนี้นะคะ ก็แน่นอนค่ะ จัดเต็มขนาดนี้ต้องทำการเปลี่ยนแม็กให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ซึ่งแม็กคันนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นแม็กขอบ 18 เลยค่ะ ก็จะเป็นลายก้านสีแดงสีแดงตัดกับสีดำแบบนี้นะคะ จะเป็นก้าน 7 ก้านนะคะ แล้วก็คันนี้จะมาพร้อมกับยาง Monster นะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 265/65 R18 ค่ะตัวนี้จะเป็นยาง AT2 นะคะ จะสังเกตว่าดอกมันจะใหญ่แล้วก็จะมีความหนานะคะ ให้ความบึกบึนมากกว่าปกติค่ะ แล้วก็สำหรับซุ้มล้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อที่เข้าเซตกันกับกันชนหน้านะคะ จะเป็นซุ้มล้อสีดำด้าน แล้วก็จะมีเบ้าหลอกมาให้นะคะ อันนี้จะไม่มีหมุดนะคะ ลูกค้าก็จะมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ของเขาค่ะ ในสำหรับแก้มก็จะใส่ครอบแก้มดำด้านให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะใส่เบ้ากันรอยนะคะ เพื่อการใช้งานที่ดีของลูกค้าค่ะ ในส่วนด้านบนก็จะใส่สำหรับคิ้วกันสาดให้ทั้ง 4 ประตูเลยค่ะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นราวหลังคานะคะ อันนี้ก็จะใส่เป็นสีดำล้วนนะคะ ให้ตัดกันกับสีรถนั่นเองค่ะ มาถึงส่วนของด้านท้ายตรงนี้นะคะ ก็แน่นอนค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เพิ่มเติมสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าก็ได้เลือกลาย Raptor นะคะ ซึ่งลายนี้นะคะใส่แล้วดูหรูแล้วก็ดูดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็สำหรับ roll bar ของเราค่ะ roll bar นี้เป็นของ Outlander นะคะ แต่ว่าจะสังเกตว่าเป็นทรงที่สวยมากๆ คล้ายกันกับ Hummer เลยค่ะ เป็นทรงใหญ่นะคะแบบนี้นะคะ มีความหนา มีความแข็งแรง แล้วก็มีความสวยงามนะคะ แล้วก็ไม่พอแค่ roll bar ค่ะ เพราะว่าคันนี้ได้เพิ่มตะแกรงให้ลูกค้าด้วยนะคะ เวลาใช้งานเวลาขนของก็จะสามารถใช้ได้เยอะขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะใส่เบ้ารองมือเปิดรูปดาบนะคะ เพื่อความคมเข้มและความสวยงามค่ะ แล้วก็สติกเกอร์ Raptor ลามมาถึงด้านหลังแบบนี้เลยค่ะ แบบจัดเต็มแบบนี้นะคะ แล้วก็สำหรับกันชนท้ายจะเป็นกันชนท้ายของ Outlander นะคะ อันนี้จะเป็นทรงใหญ่ มีไฟถอยหลังมาให้นะคะ มีห่วงแดงมาให้ แล้วก็มีหัวลากมาให้นะคะ เรียกว่าหัวลากบอลนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้ก็ครบชุดเลยค่ะ สวยมากๆนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟมัดแตงแล้วไฟท้ายของเรานะคะ ตัวนี้นะคะอ้อมก็จะเพิ่มเติมเป็นไฟท้ายทรงนี้ให้กับลูกค้าค่ะ สวยงามมากนะคะ อันนี้ก็จะมีหลายทรงลูกค้าก็สามารถเลือกได้ ก็สอบถามอ้อมให้อ้อมส่งแบบให้เลือกก็ได้ค่ะ ในสำหรับตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เรามาดูไฮไลท์ชิ้นสุดท้ายของคันนี้กันค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะอ้อมได้ทำการติดตั้งโรลเลอร์ชัตเตอร์หรือจะเรียกว่า roller lid ก็ได้นะคะ แล้วแต่ใครจะเรียกนะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะทำงานเหมือนกันกับเจ้าตัว Wildtrak เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะควบคุมด้วยรีโมทนะคะ ซึ่งรีโมทตัวนี้นะคะ ก็จะควบคุมการเปิดการปิด แล้วก็จะมีไฟส่องสว่างให้ด้วยเวลาตอนกลางคืน หรือว่าขนของอะไรอย่างนี้ก็จะสะดวกมากขึ้นนะคะ ก็จะควบคุมโดยผ่านรีโมทได้เลยค่ะ กดเปิดนะคะ ก็จะมีไฟให้นะคะ กดปิดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับการป้องกันน้ำเข้านะคะ อันนี้ก็จะป้องกันน้ำเข้าได้ถึง 90% เลยทีเดียวนะคะ ก็ลูกค้าก็สบายใจในการใช้งานได้เลยนะคะ นอกจากควบคุมนะคะ โดยผ่านรีโมทแล้วเนี่ยเขายังสามารถกดปุ่มนะคะที่ด้านข้างกระบะได้ด้วยนะคะเดี๋ยวพามาดูกันค่ะ จะเป็นปุ่มตรงนี้นะคะ สามารถกดเปิดปิดได้เลย เอาละค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พาทุกคนมาชมชุดแต่งของ XLT ค่ะ ให้เป็นแนวทางแล้วก็เป็นไอเดียในการแต่งรถของลูกค้านะคะ แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์นะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกค่ะ ให้ลูกค้าใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่ชอบรถฟอร์ดแล้วก็สนใจกำลังมองหารถคู่ใจนะคะ ก็ให้คิดถึงน้องอ้อมได้เลยค่ะ หรือคิดถึงช่องคุณนายขายฟอร์ดนะคะ สามารถทักมาในเพจใต้คอมเมนต์ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะติดต่อเพจคุณนายขายฟอร์ดนะคะ หรือโทรมาที่ 0892552571 ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวอ้อมจะทิ้งรายละเอียดให้ทั้งหมดใต้คลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ อยากจะได้แบบไหนนะคะ อยากจะได้โปรโมชั่นไหนก็สามารถพูดคุยนะคะ กับอ้อมได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ